พี่น้องเอ้ย พี่น้องข่อยได้หน่อไม้สดมาก็ยังมา เนี่ย อันน้องสาวมาแต่หนองบัวลำพูเอามาฝากข่อย สิบหน่อนี่ล่ะพี่น้องหน่อไม้ฮวกหน่อไม้สด ข่อยสิพามาปอกแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงสดฮ้อนๆกินเนาะสดน้ำฮ้อนๆเนาะพี่น้อง เบิ่ง หน่อเนี่ยหน่องามงามพี่น้องนี่แหม ข่อยสิพาปอกหน่อไม้ ปอกง่ายๆโลดเฮานี่ หน่อไม้อ่อนดีดี นี่แหมสดจากต้นเลย เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้มาหาพี่น้องเด้อเมื่อวานข่อยติดภารกิจพี่น้อง <laughs> ข่อยติดภารกิจ เมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้สิ พามาปอกหน่อไม้อันแกงสู่กินพี่น้อง นี่แหมอ่อนดีดี เห็นบ่ สิบหน่อก็สิได้หม้อหนึ่งพอดีล่ะข่อยว่า สิบหน่อพี่น้อง ได้หม้อหนึ่งข่อยสิแกงใส่เห็ดหูหนูได้มื้อนี้ ข่อยคิดอยากนะ ไปหาซื้อเห็ดหูหนูมาแกงใส่มื้อแลงพุ่นล่ะ อันนี้ข่อยสิปอกก่อน ปอกก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่แม่สิบหน่อ เอเล่อยู่นี่ สิบหน่อก็สิพอกินอยู่หรอกค่ะว่า พี่น้องเมื่อวานนี่ข่อยถามไว้ ข่อยถามพี่น้องไว้มื้อนี้ข่อยก็บ่มีคำถามอีกแล้วข่อยตอบอันเก่าก่อนเนาะ ข่อยตอบพี่น้องอันเก่าก่อน ข่อยถามไว้ว่าอัน ทำไม เป็นหยังอันมันจะเกิดขึ้นสึนามิที่ข่อยถามไว้นะ สาเหตุมันเกิดจากอีหยัง คลื่นสึนามิสาเหตุมันเกิดจากเด้อพี่น้องข่อยสิเล่าให้ฟัง มันเกิดจากแผ่นดินไหวนั่นล่ะที่ที่ตอบมาในคอมเมนต์ก็ถูกอยู่ก็คือว่า มันสิมีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่พี่น้อง แผ่นเปลือกโลกของอัน โลกเฮามันสิมีอยู่หลายแผ่นเปลือกโลกเนาะ ที่นี่มันสิเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ก็เลยเฮ็ดให้อ่า ระหว่างสองแผ่นน่ะ มันยุบตัวแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งมันดันขึ้นน้ำทะเลก็เลยหนุนเข้าหาฝั่งพี่น้องมันก็เลยเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ที่ที่บ้านเฮาอั่นที่คนไทยตายเป็นหมื่นน่ะพี่น้อง นั่นล่ะ มันก็เลยเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ อันนี้คืออ่าสาเหตุหนึ่งก็คือว่าเกิดจากการยุบตัวของแผ่นเปลือกโลกพี่น้อง ทำให้เกิดแผ่นดินไหว อีกสาเหตุหนึ่ง ที่มันสิเกิดได้ก็คือว่า แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากก็คือว่า ดาวหางพุ่งชนโลกพี่น้อง ถ้าดาวหางพุ่งมาชนในแม่น้ำไอ้ในทะเล อย่างรุนแรงมันก็สิเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ อันนั้นน่ะสิตายหลายคัก เพราะว่าดาวหางมันมาอย่างแรงพี่น้อง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ น้อย น้อยมากหนึ่งในล้านพู้นล่ะพี่น้องดาวหางที่สิมาชนโลกได้อะ อ่ะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า เกิด ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดพี่น้อง ภูเขาไฟใต้น้ำมันระเบิด มันก็สิเฮ็ดให้เกิดคลื่นสึนามิได้คือกัน แต่ว่าก็น้อย แต่แต่อันอันแรกที่ข้อยเว้าอ่ะ มันสิเกิดตลอดเลย อันอันที่ว่าแผ่นเปลือกโลกยุบตัวน่ะพี่น้อง มันสิเกิดขึ้นมาตลอด เกิดอยู่ทาง เมกาแน่ ทางเปรูแน่ ทางอัน ทางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสิเกิดดุ พี่น้อง ญี่ปุ่นน่ะสิเกิดแผ่นดินไหวดุ เกิด aftershock ดุ เพราะว่ามันเป็นหม่องหันมันเป็นอ่า เขาเอิ้นว่าเป็นแผ่นเปลือกโลกหม่องหันเป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกพอดี พี่น้อง แถวญี่ปุ่นน่ะมันเป็นวงแหวนแห่งไฟ ญี่ปุ่นเมกาวนมามหาสมุทรแปซิฟิกอะมันสิเป็นวงแหวนแห่งไฟเป็นแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งมันก็เลยเกิดสึนามิดูพี่น้อง นั่นล่ะ มันเป็นเขาเอิ้นว่าหยังภัยธรรมชาติเนาะบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอก เกิดแล้วก็สูญเสียทรัพย์สิน อั่นสูญเสียชีวิตหลาย นี่ล่ะสาเหตุของสึนามิมันเกิดมาจากแบบนี้ล่ะพี่น้อง เนาะข้อยตอบให้แล้วเด้ คันผู้ใดบ่ฮู้ก็ได้ ประมาณนี้ล่ะเนาะสึนามิอ่ะ นี่ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องข้อยปอกได้ห้าหน่อแล้วเหลืออีกห้าหน่อ ห้าหกหน่อน้อยๆนี่แหม ข้อยก็สิไปแกงมื้อแลงพู้นล่ะพี่น้อง มื้อแลงข้อยจั่งสิแกงข้อยบ่ทันได้ไปซื้อผักอยู่ นี่แหมได้หน่อไม้มาหน่อไม้ฮวกบ้านเรานั่นล่ะได้มาแต่หนองบัวลำภู เขาไปเอาอยู่ภูพานพู้นพี่น้อง ออกหลายหลายเด้หน่อไม้ช่วงนี้เนาะมันใกล้สิเบิดปลายฝนต้นหนาวแหมหน่อไม้กำลังออกโคก อยู่ทางภูบ้านข้อยก็หลายคือกันแม่ข้อยก็บ่ได้ขึ้นเอาขึ้นมาให้ดอก พี่น้องเฮ็ดไว้เต็มอั่น คือบ้านอยู่พี่น้อง บ่แม่นเป็นร้อยสองร้อยถุงพู้นน่ะไปเอาอยู่ภูบ้านข้อยก็อยู่ตีนภูคือกันพี่น้อง นี่แหม งามบ่ นี่ ข่อยกะสิอัน ฝานบางๆแกงต้มต้มให้มันนั่นจืดก่อนแล้วก็จั่งสิแกงมื้อแลงพี่น้อง ข่อยมาปอกสู่เบิ่งซื่อๆดอก <laughs> นี่แหม แกงหน่อไม้ฮวก ยานางข่อยก็สิไปขึ้นเอาอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ยานางข่อยดกดกใบมันนะ คุ้มต้นดอกแก้วอยู่พี่น้อง ดกหลาย แม่ข่อยปลูกถิ่มไว้ ข่อยก็สิไปปีนเอาใบยานางจักหน่อยแล้วข่อยก็สิไปซื้อผักอีตู ซื้อผักขา มาใส่ ใส่เห็ดหูหนูพร้อมมื้อนี้จักว่าสิมีบ่มีดอก ต้องไปหาเบิ่ง ตลาดตลาดนัด นี่ล่ะ อยู่อีกซอยหนึ่งใกล้ๆกันนี่ นี่แหม งามกะ งามงามเด้อพี่น้อง นี่ ข่อยเราเอาอันตามันออกก่อน เฮ็ดงามๆมันจังเป็นตากินเนาะ เฮ็ดให้มันงามคือคนเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> นี่ คล่องบ่ข่อย คล่องบ่พวกเจ้าว่า ข่อยเฮ็ดเป็นเป็นเด้แนวหมู่นี้ข่อยถนัด น้องสาวข่อยเอามาให้นี่เบิ่งมันนั่งเบิ่งข่อยถ่ายคลิปอยู่ มันบ่เข้ากล้องนำข่อย มึงย่างมาเข้ากล้องดูอีอันนี้ อย่ามาเข้ากล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่มาสวัสดีพี่น้องนำกูแน่นี่ นี่พี่นี่น้องสาวข่อยหน้ามันสิ
สวัสดีจ้า
น้องหน้า หน้ามันสิเฒ่ากว่าข่อยแน่เด้อ มาตั้งแต่หนองบัวลำภูอั่นไปเก็บเห็ดป่าเห็ดดงอั่นอยู่อั่น งานก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง มาหาเฮ็ดการเฮ็ดงานกรุงเทพนี่ล่ะ
ท่านก็บ่มี
<laughs> มาหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเอาหน่อไม้มาฝากกันพี่น้องเนาะมายามกันแหม เอาบัดนี้
ยีแซงเขาอะไรตัวยัง
เออ อยากอายกล้อง
หน้าบ้านเฮากระดงนี่
<laughs> เอาหน่อไม้มามาให้ข่อยหน่อไม้ส้มพร้อมพี่น้องหน่อไม้ถุงพร้อม ข่อยก็กินแต่หน่อไม้นี่ล่ะแม่ข่อยก็เอามาให้ หลายคักก็ยังว่า นี่แหม่ข่อยสิพาแกงมื้อแลงนะพี่น้อง แกงข่อยก็สิถ่ายคลิปอีกคือเก่าข่อยสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่ได้ลงมื้อนี้ดอกคลิปแกงมื้อใหม่พุ่นล่ะข่อยจังสิลง มื้อนี้เหลาหน่อไม้กัน บองสั้นก็เป็นยามแลงนะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็ได้มั้งข่อยสิลงคลิปแกงให้เบิ่งนะพี่น้อง วิธีการทำแกงหน่อไม้เนาะ มื้ออื่นจังเบิ่งกันแล้วกัน ลงลงคลิปหลายข่อยก็เมื่อยพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้มือเดียวลงเฮ็ดไว้มือเดียวสามคลิปจังลงเที่ยเดียวลงมือละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งให้ข่อยนำแน่เด้อ เราเนาะไม่ นี่ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ข่อยตัดอันแก่ออกก่อน นี่แหม่สิบนอข่อยสิบ่ได้หมอบักใหญ่พุ่นบ่เนี่ย สิบนอแหม ใกล้แล้วแล้ว คลิปนี้บ่ยาวปานใดดอกนี่ข่อยเล่าแล้วข่อยก็สิพอตัดคลิปส่ำนี้ล่ะเพราะว่าอัน มันแล้วพอดี สิบนาทีมั้งคลิปนี้ข่อย เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยสิเอาไปล้างฝานแล้วบัดนี้เบิ่งข่อยสิเอาให้เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ นี่ สิบนอพี่น้อง ได้หมอหนึ่งพอดี เห็นปะ นี่ไหม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง ข่อยสิไปแกงข่อยสิไปต้มแกงให้มันจืดแล้วก็สิแกงมื้อแลงเพิ่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจังใดกัน ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันนะพี่น้อง จังใดก็สนับสนุนแน่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อข่อยสิมื้อแลงข่อยสิแกงสู่กินนะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย